นั่นแหละตรงถ้ำขาวๆนะครับ ที่เราเห็นน่ะ เป็น
ตรงไหนนะ
โน่นป้ายขาวๆนะครับ ที่เป็นภาษาฮินดีนะครับ ต้องดูที่กล้องครับ
อ๋อโอ้โห คืออะไรคะ
ครับ อันนั้นเป็นถ้ำสัตตบันนะคูหานะครับ บนภูเขาเวภาระนะครับ ที่มีพระอรหันต์500ครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว3 เดือนครับ พระมหากัสสปะก็ได้รวบรวม พระ500 รูปครับ แต่ว่าได้มา499ครับเหลือองค์หนึ่งที่ยังไม่ได้ คือพระอานนท์ พระอานนท์ก็เร่งเต็มที่ครับเมื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะได้ ทำสังคายนาพระอานนท์ก็เร่งเต็มที่ครับเร่งเต็มที่ ตอนเช้ามานี่พระอานนท์จะนอนก็ไม่ใช่จะยืนก็ไม่ใช่ครับ สุดท้ายก็สำเร็จอรหันต์โดยพิสดารกว่าเพื่อนนะพระอานนท์ แล้วก็ ดำไปโผล่ขึ้นกลางถ้ำกลางสงฆ์นะพระสงฆ์อาจารย์ <laughs> สงฆ์500พอดีนะ
ครั้งแรก
แล้วก็ครั้งแรกครับพระมหากัสสปะเป็นประธานนะครับ มีพระอานนท์วิสัชนาพระสูตร แล้วก็มี พระ บาลีวิสัชนาวินัยครับ
บนนั้นเหรอคะพระอาจารย์
บนนั้นแหละครับจะเป็นถ้ำใหญ่นะนั่นน่ะป้ายขาวๆนะครับ
อยู่ในถ้ำกันเหรอคะ
เขาก็อยู่ในถ้ำนะเป็นถ้ำใหญ่จุพระสงฆ์ได้ต้อง500นะ
แต่เราไม่ได้เห็น
ก็ในเราเห็นอยู่นี่ไง
เราไม่ได้